ชาวเน็ตแห่ save เจมส์มาร์หลังเอ ศุภชัยโพสต์ภาพนี้ลงไอจีกลับมาติดแฮชแท็ก save ดารากันอย่างรัวๆอีกครั้ง หลังจากที่โด่งดังอยู่ในช่วงพักใหญ่ และถูกพูดถึงกันอย่างมากในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ซึ่งแฮชแท็กนี้ผุดขึ้นจากการที่เหล่าแฟนคลับของดารานักแสดงลุกขึ้นมาปกป้อง ดาราศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบ เพราะผู้จัดการส่วนตัวคนดังอย่างเอ ศุภชัย ลุกขึ้นมาใช้แอปพลิเคชันแต่งภาพ จนหน้าของเหล่าดาราเปลี่ยนไป และหากใครที่ติดตามพี่เออยู่นั้น จะรู้เลยว่าพี่เอนั้นชอบใช้แอปพลิเคชันแต่งภาพให้ดูผอมและฟรุ้งฟริ้ง และมีดาราหลายๆคนที่ผ่านแอปนี้ ไม่ว่าจะเป็นอ้ำพัชราภา มิกทองระยะ ณเดชน์ คูกิมิยะ และในคราวนี้ก็เป็นคิวของหนุ่มเจมส์มาค่ะ ซึ่งหลังจากที่ผ่านถ่ายคู่เจมส์มาได้โพสต์ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แฟนคลับหลายๆคนต่างเข้ามาคอมเมนต์ติดแฮชแท็ก save เจมส์มากันเพียบเลยล่ะค่ะ